เดี๋ยวดูว่า maximum คันนี้ได้เท่าไหร่ ตันแล้วฮะ จอฮะ เพื่อนๆดูฮะ นี่แช่แล้วนะฮะ แช่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กับ NETA V คันนี้นะครับ ครับ
ถามว่าขับได้ไหมขับได้
ขับได้ ขับได้ในราคานี้นะฮะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าในราคานี้ถือว่าผมว่ามันก็โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับเราอีกแล้วนะครับ รถเขาเราขับนะ จริงๆ ต้องบอกว่าพามาดูรถ อี วี นะฮะ อี วี ในรูปแบบของ ห้าแสนกว่าบาทมีอะไรบ้างก็เป็น NETA V นี่คันสีขาวนะฮะนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาพาไปดูกันว่าคันนี้มีข้อดีอะไรข้อเสียยังไงแล้วสุดท้ายเลยเหมาะกับใคร คันนี้ให้ไฟกับ แอล อี ดี มานะฮะกระจังหน้านะฮะก็ครบถ้วนนะฮะเป็นแบบมินิมอลนะไม่ได้มี option หรือว่าไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษนะฮะภายนอกก็ดู simple ใช้งานง่ายนะฮะสะอาดหูสะอาดตานะครับแม็กที่ให้มานะฮะยางที่ให้มาก็ต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่เหมาะกับตัวรถเขาอยู่แล้วนะฮะไม่ได้ใช้แบบไม่ได้เหมาะกับทำความเร็วมากนะครับเพราะรถคันนี้เนี่ยวิ่งได้แค่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไป test กันนะครับรีโมทของคันนี้จะเป็นกลมๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอารีโมทดูนะฮะเปิดเข้ามาเนี่ยนี่เพื่อนๆพอดีสตาร์ทรถเอาไว้เป็นรีโมทแบบนี้นะฮะกลมๆง่ายๆนะครับถ้าวางไว้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นรีโมทเราสามารถหมุนเล่นได้นะฮะระหว่างทำงานนะฮะข้อดีของเขาคือว่าขึ้นรถปุ๊บรถมันจะสตาร์ทได้เลยโดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกดปุ่มสตาร์ทนะครับหรือว่าเวลาลงจากรถนั่นเองเนี่ยไม่ต้องกดดับเครื่องนะฮะเราสามารถลงจากรถแล้วก็ไปใช้งานได้เลยแต่ข้อเสียเพื่อนๆระวังนิดเดียวคือว่ามันจะไม่ชินนะฮะกับการดับรถนะครับคุณเป็นใครครับเนี่ย <laughs> คุณ
เมลวอลรูมครับเมลวอลรูมครับ
อันนี้นะฮะเมลวารูมนะฮะจริงๆต้องบอกว่าเป็นเจ้าของรถนะฮะที่ให้ผมเนี่ย <laughs> มามายืมรีวิววันนี้นะฮะเขาก็เลยเอ้ยขอติดมาด้วยเพราะว่าจะให้ test เรื่องของการนั่งข้างหลังเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาซื้อรถคันนี้มาเนี่ยเขาได้แต่เป็นคนขับนะฮะวันนี้ก็เลยให้มานั่งข้างหลังด้วยนะครับนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะกุญแจไว้ข้างในรถจะได้ดับนะฮะโอเคมาด้านหลังนะฮะเปิดปิดทุกอย่างเนี่ยไม่มีไฟฟ้าเพื่อนๆเปิดจะเป็นอย่างนี้ออโต้เลยนะฮะไม่มีนะฮะใช้มือล้วนๆนะครับเป็นค้ำโช้คมาให้นะฮะโอเคเบาะด้านหลังสามารถพับวางได้นะครับวางถุงกอล์ฟวางอะไรสามารถขนสัมภาระได้เยอะนะฮะเวลาปิดก็ต้องแน่นๆนิดนึงอ่าใช้แรงนิดนึงกล้องมองหลังกล้องอะไรพวกนี้ blind spot รอบคันไม่มีให้กับราคา ห้าแสน กว่าๆคันนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานในเมืองตอบโจทย์เพื่อนๆมากๆนะฮะด้วยจากอัตราเร่งภายในเมืองหรือว่ากิโลเมตรที่เขาวิ่งให้ได้เนี่ยสามร้อยกิโลเมตรถือว่าเยอะพอสมควรนะครับโอเครูปไฟโฉบเฉี่ยวก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคนะฮะไม่ล้นเกินไม่น้อยเกินนะฮะดูเรียบง่ายโดยเฉพาะสีขาวนะครับนะฮะ
ล่าสุดสีเพิ่งออกมาใหม่
หรอมีสีอะไร
เขียวสีเขียวสีเขียวแบตแบตเพิ่มขึ้นด้วย
สีเขียวอ่ะ แล้วไม่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่มราคาป่ะ
ไม่ชัวร์ราคาไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์อันนี้คร่าวๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเบาะหน้านะฮะเบาะหน้าฝั่งคนขับกันอีกทีหนึ่งไปตามมา ก็มานะเพื่อนๆ ภายในเนี่ย feeling อ่ะ เริ่มจากที่พวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยเนี่ยเป็นกึ่งกึ่งหนังนะฮะ หนังสังเคราะห์ นะครับเอ่อเย็บมาด้วยด้ายแดงนะฮะ เพิ่มความสปอร์ตนิดนึงนะครับ แต่ทรงเนี่ยก็จะสปอร์ตนิดหน่อย ไม่ได้เป็นพวงมาลัยกลมๆอย่างที่บอกเนาะ position ระหว่างพวงมาลัยกับตัวอัตราการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดนะครับ หมายถึงว่าระหว่างขับเนี่ยสามารถนิ้วเนื้อเนี่ยสามารถไปถึงได้ง่ายไม่ได้ห่างเกินนะฮะ คนที่ตัวเล็กหรือว่ามีความสูงหน่อยเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับรถคันนี้ ช่องแอร์ที่ให้มาเนี่ยฝั่งคนขับก็เป็น สอง ช่องนะครับ ฝั่งคนนั่งก็ สอง ช่องนะครับ ตรงพวงมาลัยก็จะเป็นเรื่องของ multifunction พื้นฐานนะฮะ รับสายโทรศัพท์ได้ปรับเสียงวิทยุอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็เรื่องของจอแอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกว่าก็ให้มาครบถ้วนและใหญ่มากๆเพื่อนๆใหญ่เหมือนแท็บเล็ตเลยนะฮะ ถามว่าเวลาขับเนี่ยมันเกะกะตาไหมต้องบอกว่ามันไม่ได้เกะกะตาขนาดนั้นเนื่องจากความแสงสว่างนะฮะ อันนี้ผมพูดไปสอดคล้องเหรอ นะฮะแต่คำถามคือว่าคุณจะต้องมีแอปพลิเคชัน นะฮะคุณต้องมีแอปพลิเคชันของเขานะฮะในการให้ใช้กับตัว smart เรื่องของระบบของเขานะครับ วัสดุภายในนะฮะค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ก็เป็นหนังนะครับตรงนี้เป็นเอ่อมิเนียมนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปิดแอร์เย็นๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นไอหรือเปล่านะครับก็ก็เดี๋ยวต้องใครใครใช้อยู่ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนหน้าจออัตราเร่งโชว์เรื่องของกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรื่องของว่าเอ่อขับได้อีกเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็จะอยู่ที่หน้าจอตรงนี้หมดเลยนะครับ อย่างที่บอกเนาะเกียร์ก็เข้าเกียร์มือใช่ไหมมันก็จะเหมือนเบนซ์เหยียบเบรกก็คือขึ้นได้เลยนะครับ กระจกก็ปรับนะฮะสามารถ control ได้ล็อกหน้าล็อกหลังกระจกปรับมองข้างเป็นแบบไฟฟ้านะครับมาที่ตัวเบาะเนาะตัวเบาะเนี่ยไม่มีไฟฟ้านะเพื่อนๆห้าแสนกว่าไม่ต้องเอาอะไรขนาดนั้นนะฮะก็สามารถใช้มือนะฮะเป็นมือแบบคลาสสิกเลยนะฮะปรับข้างหน้าได้แค่หน้าหลังแล้วก็เบาะคนขับนะฮะปรับได้แค่สองทิศทางนะฮะ พวงมาลัยก็อาจจะคงปรับได้ไม่แน่ใจตรงกันว่าปรับตรงไหน เฮียปรับตรงไหนวะ
ปรับผ่านแอปก็ปรับผ่านหน้าจอ
เอออ่ะอันเนี้ยเพื่อนๆเดี๋ยวโน้ตไว้นะฮะไปดูช่องอื่นนะฮะว่าพวงมาลัยปรับยังไงช่องนี้ช่องนี้ลืมมาว่ามันปรับยังไง นะฮะขาดตกบกพร่องก็ดูช่องอื่นนะฮะแบ่งแบ่งคนมาดูช่องผมบ้างนะฮะอ่ะประมาณนี้เนี่ยไปดูด้านหลังกันไปดูด้านหลังว่านั่งสบายไหมเชิญครับ ด้านหลังเนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแบบออโต้ก่อนนะ ค่อนข้างใกล้ใกล้เฉียดหัวนิดนึงนะฮะถ้าขึ้นแบบไม่ระวังเนี่ยต้องก้มนิดนึง นะฮะโดยรถไซส์นี้ เข้ามาถามว่านั่งอึดอัดไหมก็พอ <laughs> ถามว่าผมนั่งอึดอัดไหม ก็อาจจะนิดนึงก็อาจจะนิดนึงนะฮะเพราะว่ามีคนนั่งข้างๆกับผมนะฮะอ่ะแต่กลับมาสาระนะฮะหลังเบาะนะฮะวิสัยทัศน์เวลามองเนี่ยเอ่อตรงนี้มันมันเป็นเบาะที่แบบปรับมือเนาะเขาเรียกว่า vision ของคนด้านหลังเนี่ยไม่ได้มึนหัวมากเพราะว่าเบาะไม่ได้เป็นแน่นๆระหว่างหมอนรองนะครับ มีที่ใส่ของมาให้นะฮะที่วางแก้วน้ำข้างประตูคันนี้ไม่มีมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกๆนั่งหรือว่าเวลาใครนั่งเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อจำกัดนิดนึงเพราะให้มาทางข้างหน้าเยอะแล้วนะฮะส่วนที่พักแขนคันนี้ก็ไม่มีมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปแบบ Family Trip หรือว่ากินน้ำกันเนี่ยครบทุกคนเนี่ยปัญหาคือว่ามันจะไม่มีที่วางน้ำนะฮะถูกไหมฮะแล้วฝั่งที่นั่งเนี่ยฝั่งขวาอาจจะนั่งสบายแต่ถ้าฝั่งซ้ายจะนั่งเบียดๆหน่อย นะฮะ นะฮะ headroom legroom โอเคนะฮะเหมาะสมนะฮะกับรถไซส์นี้ไม่ได้มีอะไรคอมเมนต์มากมาย
ใช้งานใช้งานในเมืองดี
ใช้งานในเมืองอย่างเดียวแน่นอนออกต่างจังหวัดผมว่าอาจจะเบาไปรถอาจจะเล็กไปนิดนึงนะเวลาแบบเจอสิบล้อวิ่งเฉียวๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่วางของนี้ก็มีมาให้พอสมควรนะฮะ นะฮะก็มีทั้งหนังกับตัวพลาสติกนะครับวางกลับไป มีหูช้างมาให้นะฮะปกติไฟหน้าไฟหลังเนี่ยมีแค่ไฟหน้าสองจุดไฟกลางรถไม่มีแอร์หลังไม่มีรถขนาดนี้ไม่จำเป็นนะฮะว่าต้องมีแอร์หลังคุณว่าอย่างนั้นไหม ไปเออซะแล้วนะฮะรถคันนี้ไม่จำเป็นต้องมีแอร์หลังนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างใกล้กันนะฮะไม่จำเป็นต้องมีแอร์หลังมีที่ power outlet ให้มีปลั๊กชาร์จให้นะครับด้านหลังนะครับประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันเชิญครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็อยู่บน NETA V แล้วนะฮะที่บอกว่าเป็นรถไฟฟ้าในราคา ห้าแสน กว่าๆเนี่ยต้องบอกว่า feeling ในการขับเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่พยายามอยู่ในใน area ในความเร็วประมาณหกสิบถึงแปดสิบนะเพื่อนๆก็ feeling เนี่ยก็ให้ตอบสนองนะฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองความเร็วบนทางด่วนดูนะครับต้องบอกว่าพวงมาลัยคันนี้ก็จะค่อนข้างเบานิดหนึ่งเพื่อนๆเวลาเข้าโค้งเองหรือว่า handling เองช่วงล่างเองเนี่ยถ้าตามสเปครถเลยเนี่ยมาจาก original จากโรงงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีซะเท่าไหร่นะครับข้างหลังเองก็จะเวียงเวียงหน่อยนะฮะซึ่งคันนี้เนี่ยก็ไปถูกเปลี่ยนโช้คอัพมาแล้วนะฮะซึ่งเวลาเข้าโค้งหรือว่าทำความเร็วเนี่ยก็จะค่อนข้างโอเคนะฮะแต่ถามว่าคันนี้เหมาะกับใคร ถ้า feel การขับเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าสายสปอร์ตหรือว่าคนที่ต้องการ performance มากๆเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ได้แน่นอนเพราะว่าคันนี้ ขับได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะฮะหรือรู้สึกว่าถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยนะฮะก็มี Airbag ปกตินะครับเรื่องของ Blind Spot ไม่ได้มีมาให้นะฮะหรือว่าระบบเปลี่ยนเลน Auto Pilot อะไรพวกนี้ไม่ได้มีเท่าแบรนด์ใหญ่ๆนะครับหรือว่าค่ายใหญ่ๆทั้งนั้นก็จะมาในฟังก์ชันพื้นฐานเนาะเน้นใช้งานสะดวกสบายขับในเมืองนะฮะอัตรา เอ่อกินพลังเนี่ยชาร์จแบตต่อกิโลเมตรเนี่ยก็ได้สามร้อยกิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับก็สามารถใช้แบบ fast charge ได้แล้วก็ชาร์จแบบปกติได้นะครับแต่ถ้าเป็นชาร์จแบบปกติเนี่ยก็ใช้เวลานานนิดนึงน่าจะ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะฮะก็ชาร์จไฟบ้านได้พวงมาลัยที่ให้มาเนี่ยก็เป็นรูปทรงเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรนะคุณนัท
เออสปอร์ตจริงๆก็สปอร์ตนะ
เออจริงๆก็สปอร์ตเพราะว่ามันไม่ได้แบบกลมๆอ่ะอ่ามันก็จะแบบมีตัด curve
ใช่ ใช่ feel คล้ายรถยุโรปหน่อย
อ่าถูกต้องก็จับกระชับนะฮะ feeling ถ้าคนผู้หญิงขับก็น่าจะชินเพราะว่ามันมันสะดวกสบายพื้นที่ก็แคบนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะแคบแต่มันมีฟังก์ชันเยอะมีที่ใส่แก้วน้ำมีอะไรเงี้ยอ่ะใช่ป่ะรถไฟฟ้ามันก็จะแบบ
ด้วยความที่เรารถไฟฟ้า ใช่ โล่งๆหน่อยมินิมอลมินิมอล
โล่งๆ clean clean หน้าจอก็จริงๆก็เหมือนแท็บเล็ตนะครับ จริงๆคันนี้ลืมบอกไปว่าตัวเกียร์เนี่ยขวามือเนี่ยการใช้งานเกียร์เนี่ยเป็นเหมือนระบบรถรถเบนซ์เลยเพราะว่าเขาไปลอกการบ้านกันมานะฮะหมายถึงว่าปรับเกียร์เนี่ยก็จะอยู่ตรงตรงตรงที่ปัดไฟเลี้ยว นะครับอันนี้เจ้าของรถบอกมานะฮะเมื่อกี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าคันนี้ถ้าขึ้นบนทางด่วนแล้ว speed ต่อเนื่องจะเป็นยังไง feeling จะเป็นยังไงนะไปเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนกัน
ไปไปไป
นี่นะเพื่อนๆจาก สิบกว่าๆเมื่อกี้เราเหยียบสุดเลยนะฮะ นี่สุดแล้วนะฮะ สุดสุดจริงๆแล้วนะฮะ จะหมดแล้วนะฮะยังไม่พ้นโค้งเลยนะฮะนี่คือเหยียบประมาณหนึ่งร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวดูว่าแม็กซิมัมคันนี้ได้เท่าไหร่ ตันแล้วฮะจอฮะเพื่อนๆดูฮะนี่แช่แล้วนะฮะแช่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกับ NETA V คันนี้นะครับถ้าขับก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยแหละเรื่องของประหยัดการประหยัดพลังงานของเชื้อเพลิงของเขานะนี่เราก็กดแช่บนทางด่วนได้ยาวๆเลยนะฮะ ก็ feeling ในการขับไม่มีหวือหวาไม่มีกระโชกกระชากนะครับแต่อาจจะมีเรื่องของการโยนน้ำหนักนิดนึงถ้าเราแบบเอ่อเปลี่ยนเลนไวๆนะฮะต้องไปแก้โช้คนิดนึงนะฮะเพราะยางเขาค่อนข้างแก้มน้อยมากสังเกตนะฮะรถทุกคันกำลังจะแซงเราไปนะฮะเพราะว่าเราขับได้เร็วที่สุดแล้วจริงๆนะครับกับ NETA V คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายแล้วนะเพื่อนๆเมื่อกี้เราอยู่เลนกลางนะฮะจะไปขวาสุดไปไม่ได้นะฮะคันนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ feeling ขับสนุกสนานไหมไม่ได้สนุกสนานนะฮะ <laughs> แต่มันขับกับชีวิตประจำวัน คุณจะเร่งรีบอะไรขนาดไหนใช่ไหมโอ้เร่งรีบไปใช้ยี่ห้ออื่นไปใช้รุ่นอื่น คันนี้ตอบโจทย์มาอย่างที่บอกไปตลาดไปหน้าหมู่บ้านรับลูกไปโรงเรียนไปทำงานใกล้ๆจากบ้านไปออฟฟิศไม่เกิน สามสิบ ห้าสิบ โลแต่ไม่ได้ออกชานเมืองมากนะครับ
คือจริงๆไม่หรอกถ้าถามเอาในแง่กฎหมายมันผิดที่ร้อยยี่สิบอะมันขับไปร้อยสิบมันก็โอเคนะ
อ่าถูกต้องเพราะเนื่องจากกฎหมายด้วยอันนี้อันนี้ก็เป็น
นึกออกไหม
point ที่สำคัญ
มันขับไปร้อยสิบก็ถือว่าโอเคไปได้
นะครับ ระหว่างขับเนี่ยถ้าเมื่อยก็มีที่พักแขนนะฮะซึ่งไม่สามารถเลื่อนมาได้นะฮะก็จะแบบ <laughs> ไม่รู้ให้มาทำไม นี่เราเข้าโค้งจริงๆนะเพื่อนๆความเร็วประมาณแปดสิบนะฮะเป็นไงฮะ ค่อนข้างวิววิวเนี่ยผมโยนโค้งนอกเลย เนี่ย แปดสิบ กว่าร้อยหนึ่งก็ถือว่ายังกดอยู่ยังยังยังเกาะถนนอยู่แต่ความรู้สึกผมเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันวิววิวนิดนึงเพราะว่ายางยางมันแคบเนาะ
ใช่ใช่
เออประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบเบรกกันนะฮะข้างหน้าคือไฟแดง เราจะจัมเบรกเลยนะนี่เพื่อนๆจากศูนย์นะฮะมาปั๊บอยู่เทิร์นผมจะหักออกอยู่เทิร์นเลยนะเพื่อนๆนะไม่มีรถ <laughs> ถามว่า feeling อย่างเงี้ย เนี่ยรถรถรถ alert ฮะเพราะอย่างที่บอกนะฮะเทคโนโลยีไฟฟ้านะฮะอ๋อไม่ใช่เสียงกล้อง GoPro ผม <laughs> อัตราวงเลี้ยวเนี่ยถ้าถ้าเป็นรถปกติเนี่ยผมบอกเลยว่าก็เลี้ยวพ้นเพราะว่ามีเกณฑ์อยู่เทิร์นใหญ่แต่มีเกณฑ์ที่ความรู้สึกคือว่าวงเลี้ยวมันแคบ
อ่า
นะระหว่างขับไปเนี่ยเอ่อขอดูอ่ะกระจกไม่มีไฟนะฮะเป็นเปิดปกติทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันมีไฟให้สองดวงเป็นแบบ
ดูทรงละ
อ๋อแสงสว่างเป็นแสงเดียวนะฮะไม่สามารถกดสามครั้งแล้วค่อยๆสว่างค่อยๆสว่างได้นะครับก็เป็นแบบ touch screen ปกติ ส่วนจอเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะทุกอย่าง control ด้วยหน้าจออันเบอร์บาร่าอันนี้นะฮะ ถ้าอยากจะต่อโทรศัพท์ก็ต้องมีแอปพลิเคชันของเขานะฮะหรือว่าถ้าอยากจะต่อฟังเพลงก็ต้องใช้แอปพลิเคชันของเขาข้อมูลต่างๆนะฮะข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของอัตราการเอ่อการ service ต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้จากหน้าจอตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะฮะระบบความปลอดภัยนะฮะให้มาน้อยไปนิดนะฮะกับราคา ห้าแสน กว่านะครับเปลี่ยนเลนนะฮะก็ไม่มีเขาเรียกอะไรนะไอ้ blind spot ด้วยนะฮะเรื่องของการดึงพวงมาลัยกลับเข้าเลนนะครับหรือว่าเออ
เรียกได้ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะไม่ได้เอาเข้ามาใส่เลย
ถูกต้องนะฮะแล้วก็
แต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้
ขับได้ขับได้ในราคานี้นะฮะซึ่งเป็นรถไฟฟ้าในราคานี้ถือว่าผมว่ามันก็โอเคนะครับอ่าไม่ได้มีเรื่องของที่บอกเนาะ
เออ
cruise control เอ่อเรื่องของ auto brake หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ วิสัยทัศน์ก็โอเคนะ
โอเคโอเค
ค่อนข้างโอเคนะเป็นรถไซส์ที่แบบโอเค
รถมันออกสูงนิดนึงด้วยมันเลยแบบโอเค
อ่ามอง มองง่ายไม่ไม่รู้สึกว่าไม่แคบไม่หลอกตานะครับกระจกมองข้างอะไรก็ให้มาได้ โอเคเหมาะสมเหมาะส่วนกับเขา
ถือว่ามองง่ายกว่าอีโคคาร์นะอีโคคาร์ค่ายอื่นๆที่ราคาพอกัน
อ่าถ้าถ้าใน range ของที่อย่างที่คุณนัทบอกเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ผมชอบเรื่องของ feeling ในความรู้สึกนะไม่ได้เหมือนขับรถกอล์ฟไม่ได้ขับเหมือน Ora Good Cat อะไรเงี้ยถ้าขับ Ora Good Cat เนี่ย feel มันจะโยนกว่านี้หมายถึงว่าเหยียบปุ๊บมันจะดึงแบบ feel เหมือนขับรถกอล์ฟครอบเหล็กอ่ะเอออันนี้ก็จะมีความเป็นสันดาปนิดนึงนะฮะ เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ไปดูการ test drive นะครับบนทางด่วนแล้วก็อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเป็นยังไง รวมถึงความเร็วที่คันนี้มีให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะฮะสรุปให้เพื่อนๆฟังง่ายๆนะฮะคันนี้เหมาะกับใคร เหมาะไลฟ์คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะฮะไม่ได้มีกิจวัตรประจำวันที่ต้องออกต่างจังหวัดอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้งานนะครับส่วนออปชันนะฮะที่จะคาดหวังเรื่องของเอ่อระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรมากมาย หรือว่าเทคโนโลยีพวกนี้นะครับก็ต้องทำใจนะฮะว่าคันนี้ไม่ได้ให้มา full option ขนาดนั้นกับราคา ห้าแสน กว่าๆนะฮะตรงนี้นะครับก็โดยรวมคร่าวๆประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆถ้าใครสนใจใครคอมเมนต์หรืออยากให้รีวิวเรื่องรถตัวไหน สามารถคอมเมนต์มาได้ที่รถเขาเราขับได้เลยนะฮะ อี พี หน้าเดี๋ยวพาไปดูว่าจะเจอรถอะไร เจอกันครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe